สวัสดีครับ FC แฟนช่อง และท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมยอดวร 99ก็จะพา FC ทุกท่าน ไปฟังการสัมภาษณ์ระหว่างนนทยาพารวย กับแม่ทองสีนะครับ และนี่ก็ถือเลขมาตลอดนะครับ เกือบที่ทุกงวดนะครับ งวดนี้ก็ ว่าฝันได้แล้วนะครับ ที่เป็นได้ตามไปฟังนำกันนะครับ เข้ามาแล้วกรุณากดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ข้อมูลทั้งหมดนี้ก็นนทิยาได้แบ่งปันมาให้ ผมได้ทำเป็นคลิป เพื่อว่าจะให้ FC ทุกๆท่านได้ฟังนำกันนะครับ แต่ก่อนนั้นนะครับ ผมก็เคยได้ไป สัมภาษณ์เคยไปถามนะครับ แต่ว่า ยายทองสีนี่ก็ว่าบ่ทันได้นะครับ ก็เลยบ่ได้นะครับ จนกว่าเลขออกแล้วนนทิยาก็ได้ไปสัมภาษณ์ก็จะได้ฮู้ว่า ถือเลขนะครับ ก็บ่เป็นหยังนะครับนั่นก็ตามไปฟังพร้อมๆกับผมเลยนะครับ ตามผมมานะครับ
คนนะคะมื้อนี้นนทิยาก็สิไปตามเลขคุณนายทองนะคะ คุณนายทองถูกสุกงวดนะคะงวดที่ผ่านมาถูกทั้งบนทั้งล่างนะคะ เพิ่นบอกว่าเลขความฝันแน่เลขอยู่ในตารางแน่นะคะเพิ่นบอกว่า 90%นี่เลขอยู่ในตารางเอามาประกอบกันกับความฝันนะคะ เพิ่นถูกทุกงวดนะคะเพิ่นแบ่งปันเพิ่นจะแบ่งปันงวดนี้เพิ่นเน้นออกมาให้แค่4คู่นะคะ4คู่เน้นๆจะเป็นตัวใดไปชมนำกันเลยค่ะ
จ้างเขาปั่นกูเตี้ยยังว่าสิไปออกไปเบิ่งเขาอยู่
อันเลขฝันแน่เลขในใบนี้ประกอบกันแน่บอกแม่ทอง
เออ
ขอบอยน้องอันมาซื้อของมันน้องอันมา
แต่บางงวดว่าหันฝันดีเด้
บ่
ฝันว่าเฮียนเจ้าของเป็นเซเว่นคนย้ายของหลายอีเดือนผ้าหมอนวดมันนวดเจ้าเพียก็เลยว่าเดือน อัน กูฝันว่า มึงพาคนมานวดอยู่หลังบ้านคนเอาเสียผ้ามาขายของขนของเขาลานกูเต็มอยู่กำลังขน เปิดเป็นเซเว่นเฮียนสองสั้น
อืม
เมื่อนั้นวัน ก็เลยว่ากูฝันดีดีก็สั่ง อันเลขไฟมันมีศูนย์นี่ คันศูนย์นี่เฮ็ดจังไดเฮาบ้านเลขที่เจ้าแต่ บ้านเลขที่กูซี่นั่นแหละ มันก็เลยว่าศูนย์กูต้องว่ากูมัก06กับ09นี่
อื
เลยว่าจัง
ก็เลยถือ09เอาเลยเลข27นั่น ได้ยินข่าวว่าถือ27นำ27มาแตาใส่
เออกับ 27กับคิดครบรอบนะเขียวตาย
อ๋อ
ตายแล้ววันนี้ได้หนีก็มีมาเห็นมัน72
อ๋อในนี่มันมีทั้งไหนกันน่ะมันมีทั้งบนทั้งล่างบ่
เออ
โอ้เอาอยู่ในนี่ประกอบกันพี่น้องสิเห็นบ่เดี๋ยวนนทิยา คุณนายเพิ่นว่าเพิ่นเอาเลขฝันแน่เราเอาอยู่ในตารางไอ้ มาประกอบกันเพิ่นเลยถือทั้งบนทั้งล่าง
บอกว่าพฤหัส
ที่วันพฤหัสอยู่ตรงนี้เดี๋ยวค่ะ นี่วันพฤหัส
เออ คันผู้ใดจับถืกมันก็ถืก
จับถืกมันก็ถืก มันมีทั้ง
ตามมัน
60 มีทั้ง 27
เออ
เบิ่งในนี่ประกอบกันได้ถืกทั้งบนทั้งล่าง
เออ
สรุปว่าได้ 200
เออ
เห็นแต่น้องอ่านว่าแม่ ไปซื้อของคุณนายทองถืกเลขทั้งบนทั้งล่างได้กินเนื้อย่าง <laughs> เอา แล้วงวดนี้มันออกวันหยัง
เออ วันศุกร์น่ะ บางวันเลยว่าได้ซื้อเลข 74 ไว้
ซื้อไว้แล้ว 74
เออ
ซื้อไว้แต่มื้อใด ฝันดีบ่
ผมว่าท่านได้ฝันจักเทื่ออยู่ จังหวะซื้อลอตเตอรี่นำบักแผนสั่งมันมา มาได้เอาไว้
แต่ละวันศุกร์นาย
อันนี้วันศุกร์
เดี๋ยวนะค่ะ สิให้เบิ่งวันศุกร์เพื่อพ่อแม่พี่น้องเอฟซีมัก เอาเลขกินได้นี่ตั้งหลายตัว เป็นหยังคือเอาแต่ 74 ไปซื้อ
เอา 74 บัดตัวอื่นก็ว่าท่านนี่มันจับใส่กันน่ะแหม อันนี้กินมา 74 ก่อน ก็ได้เอา 74 ไว้ก่อน นี่
แต่มันมีหกตัว เจ็ดตัวเด้อพี่น้อง นี่
นี่
โอ้ เลขฝันดี
เออ ก็ได้เจ็ด จับ จับ จับมันเอาหน้าส้น
เนี่ยค่ะ งวดนี้เลขออกวันศุกร์ คุณนายทองว่ามันอยู่ในนี่ เพิ่นเลยซื้อ 74 ไว้ แต่ว่าบ่ทันฝัน แสดงว่าซื้อบ่ทันถืกโตที่นี่
ยังว่ามันได้ถืกโตมันจังได๋
อ๋อ มี 6 มี 3 มี 0 มี 7 มี 4 มี 1 มี 8 เอา บัดหามันออก 371 นี่เลย
เอาก็ซื้อไว้เบิดนั่นแหละ บัดยามเขาสิมาจับสามตัว เขาก็จับซื้อไปนั่น เขาจับเอาไหม
บ่
เออ เขาไปคิดจากใจตัวใด เขาก็เอาไปใส่กัน
อันคือดูๆ นี่จับได้นี่นำติ
เออ ไม่ได้จับได้นี่ ว่าได้ไปเอาเลขผู้ใดจักเที่ย
อ้าว เจ้าจับให้ข่อยแน่ เจ้าสิเอาจักตัว เอา คันเจ้าจับแม่นปานนั้น เอา
มันก็บ่จับแม่น แต่ว่าคิดเอาแหม มันคิดในใจไปเลยแหม ฮอดมื้อสิซื้อ ซื้อ ซื้อ ซื้อเลยแหม
เอามาเรียง เรียง เอาจับให้จักสี่คู่นะ สันนะว่าสัน
อันเพราะว่างวดนี้ แต่ว่าเดี๋ยวนี้นี่เขาเรียน 7 แม่นบ่
จ้า
7 เป็นหลัก ก็เลยว่าสิซื้อ 70 18 41 ก็สิ 73 63 นี่แหละ ซื้อไปจังซี่แหละ จับไปทั่วทีปทั่วแดนนี่แหละ
แม่ทองเอาแม่นๆ แม่ทองเอาตัวมักๆ เอาแค่สี่คู่กันนะ เพราะว่าแม่ทองมาถือประจำเอาแต่ในนี่
นี่ที่ซื้อเนี่ย 63 แม่นบ่
จ้า เดี๋ยวลงจดก่อน ปากกาคุณนายมีปากกาบ่ หนูคือเปล่าค่ะ เปล่าแน่ หนูลืมฮอดปากกา หนูเอาแต่สมุดมา ปากกาบ่เอา เดี๋ยวเด้อ หนูเขียนชื่อเจ้าก่อน
มันก็ถือมาหลายงวดแล้วเนาะถือกัน 5 6 7 งวดแล้วเนาะมันถือมาหลายถือทุกงวดแต่ว่างวดก่อนได้150งวดต่อไป
งวดก้อนใน150งวดต้องหันได้200
เออ งวดก่อนพุ่นก็ได้50 บาท มันถือทุกงวด
มีแต่อยู่ในนี่แม่นบ่
เออมีแต่เลขในนี่เบิด บัดนี้ไปฟังเขาเจ้า
งวดนี้วันที่16มิถุนา เอา จับให้เลยตัวใดเนี่ยเอาแค่4คู่ก่อน
ก็สิซื้อ63เนี่ยแหล้ว
63
เออ
ตัวใดอีก
แล้วก็ 70
70
แล้วก็41แล้วก็
41ก็ตัวใดอีก
81เท่านี้
81ตัวใดแม่ท้องมักก็มูแน่นี่
ตอนนี้สิ
63 70 41 81ตัวใดมักก็มู
มันทอกันแบบนี้มันบ่ได้มักเลย
บ่แต่ว่า74ซื้อไว้แล้วบ่ฝันก็เลยบ่ให้เอาลง
เออ74ก็ซื้อ
เพิ่นว่าเพิ่นซื้อตัวเดียว74มันบ่ฝันเพิ่นเลยบ่ให้เอาลงเพิ่นว่าให้ลงให้4คู่มักทอกันเบิด นะคะ
เขาซื้อเลขซื้อทอกัน
เพิ่นถือซุงวดซุงวดเพิ่นเบิ่งในตารางนะคะ เลข แม่ทองหรือคุณนายทองนะคะตามฉายาแถวบ้านนนทิยาเพิ่นสิเอิ้นคุณนายทองนะคะเพิ่นบ่ได้ขายทองเด้อพี่น้องซื้อเพิ่นซื้อว่าทองนะคะเพิ่นถูกเลขซุงวด เพิ่นยอมเปิดเผยแล้วว่าเพิ่นเบิ่งในตารางนะคะ เพิ่นจับใส่กันถ้าเพิ่นฝันดีเพิ่นก็ซื้ออยู่ในนี่นะคะ แบบเดียวกันกับคุณนายกับแม่หนมช่องลุงเฮงเลยนะคะ มี63 70 41 81เลข4คู่นี่ถ้าแม่ทองเอาไปเสี่ยงเบิ่งค่ะฝันดีสินำเลยแม่นบ่
เออคันมันฝันดีคันเฮาลองซื้อแล้วคันมันฝันดีเฮาก็ซื้อนี่ล่ะ
บัดนี้ยามซื้อนี่ซื้อบนล่างแม่นบ่ไปกลับนำแม่นบ่เพราะมัน4คู่กลับไปกลับมาก็หลายได้เนาะ
ไปกลับ เออมันก็หลายแล้วเดี๋ยว
เดี๋ยวสิเขียนให้ว่าไปกลับบนล่าง ว้ายถือสุงวดเอาแต่ได้นี่
แต่ว่างวดมันฝันดีมันก็ได้ฝัน
ก็เลยได้หลาย
เออก็ได้ซื้อ
เลยซื้อสีหลายๆทางงวดใดฝันบ่ดีซื้อน้อยๆ
ซื้อตัวละร้อยเออซื้อตัวร้อยตัวละห้าแต่งวดนี้บ่มีเลขตัวละ50มีแต่ตัวละร้อยเลยก็ได้
เลยได้ 200ทางงวดใดฝันบ่ดีสิลงตัวละ50บ่บางงวดที่แม่ท้องซื้อ 50เข้าใจแล้ว
เออ เออเออ
เพิ่นว่า งวดใดเพิ่นฝันดีเพิ่นสิใส่ตัวละ100งวดที่ผ่านมาเพิ่นฝันดีเพิ่นถือ200เงินนะคะงวดนี้ มี4คู่นะคะ
ฮะ
63 70 41 81ไปกลับบนล่างเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะคุณนายทองเพิ่นว่าเพิ่นจะซื้ออยู่ในนี่นะคะ ซื้อกลับไปกลับมา
พริกหยังของมึงวะ
เพิ่นก็ถือของเพิ่นนะคะ
พริกแดง
จดไว้แคปหน้าจอไว้ กันพลาดกันลืมนะคะว่า
ข้าง แดงเห็นนี่
ที่ในนี่นนทิยากับมักแต่70นะคะ
ได้ปลาดุกว่าบ่คันได้โทรบ่บอกไอ้เนาะ
ทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ
ย่ำไปเอิ้นบัก
ขอบคุณแม่ท้องหลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทางวันนี้ก็ขอให้แม่ท้องถือทั้งบนทั้งล่างซึ่งวันที่ผ่านมานะคะ
อ่าถูกเตือนน้ำกัน
ถือนำกันให้ FC ถือนำเด้อ
ครับก็หวังว่า FC ทุกท่านก็คงสิได้ยินได้ฟังแล้วนะครับ การสนทนา ระหว่างนนทยาพารวยครับแม่ทองสีนะครับ ก็นนทยาก็ได้สรุปลงเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็สิขอสรุปในคลิปนี้อีกนะครับ แม่ทองสีนะครับ ถืกทุกงวดนะครับงวดนี้ก็ให้มาแล้ว งวดวันที่ 16 มิถุนายน 66 นะครับก็มี 70 63 41 81 นะครับ ไปกับบนล่างนะครับ ครับนี่คือเรียกแม่ทองสีนะครับ หรือยายท่องคนเดียวกันนะครับ ก็หวังว่า FC ทุกท่านคงสิได้เห็นได้ฟังแล้วนะครับ 70 63 41 81 นะครับ ก็เป็นแนวทางสื่อสลากกินแบ่งของรัฐบาลนะครับสำหรับผมคลิปนี้ก็ยุติเพียงส่ำนี้ พบกันอีกในคลิปต่อๆไป โชคดี สวัสดีครับ